สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องมีบุญลูกแม่วา คลิปนี้ก็ พามา ดูเด็กๆนะคะได้ กินอิ่มกันนะคะ อาหารเปียกนะคะ อาหารเลิศรสสำหรับเด็กๆ เป็น อาหารที่เขาชอบกันมากๆเลยนะคะ แม่วาก็จะให้เด็กๆนะคะ เขากินสลับกับอาหารเม็ด อาหารเม็ดนี่ก็คืออาหารหลักยืนพื้นเลยนะคะ อาหารเปียกนี่ก็มีสลับ ให้เขา เปลี่ยนบ้างนะคะ เพราะว่า ก็กลัวน้องๆนะคะ เด็กๆเขาจะ เบื่ออาหารเม็ดนะคะ เด็กๆกินกันนะคะ ด้วยความอร่อย ชอบมากๆเลย ดูนะคะ สามดวงนี่ไม่มีใครยอมแพ้กันเลยนะคะ สามดวง แล้วก็มี พี่ๆนะคะ เขาจะนั่ง นั่งรอ นั่งคอยอยู่ข้างๆนะคะ เขาก็จะรู้ ก็ให้น้องๆกินอิ่มก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะเข้ามากินกัน นี่นะคะ คือพวกพี่ๆนี่เขาก็จะ จะรู้นะคะ คือ เราจะ เท นะคะ เทเผื่อไปเลย เดี๋ยวเด็กๆเขาอิ่มแล้วเขาก็จะออกมานะคะ ลูก ให้พวกพี่ๆได้เข้าไปกินต่อนะคะ ดูน้องเอวานะคะ นั่งหน้าตูมเลยนะคะ เอวา เอวาหน้าเดียว นี่นะคะ น้องเอวาหน้าเดียว นั่งหน้าตูมเลย สามดวงนี่เขา เขาจะต้องเป็นอะไรที่ออกมาสุดท้ายสุดเลยนะคะ สามดวงนี้คือเขาจะไม่มีใครเขาออกก่อนเลยนะคะ แก๊งสามซ่านะคะ สามดวง สู้ตายเลยนะคะ แก๊งสามดวง ชอบมากๆเลย ก็อันนี้นะคะ แม่วาก็อยากจะให้ทุกๆท่านดูนะคะ น้องบุญธรรม ก็เข้าไปกินกับพี่ๆ ถ้าทุกๆท่านสังเกตดูนะคะ สังเกตดูก็ดูระหว่างก้นน้องดวงดีกับก้นน้องบุญธรรมนะคะ ก้นน้องบุญธรรมนี่แหลมเปี้ยวเลยนะคะ ผอมจนก้นแหลมเลย คุณหมอเขาบอกว่าน้องบุญธรรมนะคะ อายุประมาณสามเดือน ก็ไล่ๆกับพวกแก๊งสามซ่านะคะ สามเดือนพอกัน แต่ดูตัวนะคะ ต่างกันมากเลย วันที่ไปหาคุณหมอชั่งน้ำหนัก น้องบุญธรรมหนักแค่ห้าร้อยกรัมนะคะ ห้าขีด ส่วนสามดวงนี่เวลาเขาไปทำวัคซีนชั่งน้ำหนักก็จะมีหนึ่งกิโลกว่าขึ้นไปนะคะ น้ำหนักก็ ต่างกันจนเห็นได้ชัดนะคะ ว่าน้องตัวเล็กมาก มาดูดูพวกพี่ๆนะคะ พวกพี่ๆเขาก็จะ กินในส่วนโซนของ ข้างบนนะคะ ชอบอาหารเปียกเหมือนกันนะคะ พวกเด็กๆรุ่นใหญ่ อาหารเม็ดก็จะมื้อเช้านะคะ มื้อเช้า อาหารเปียกก็จะให้เสริม ชอบนะคะ กินก็ไม่ลืมหูลืมตากันเลยนะคะ ก็ได้รับความเมตตานะคะ จากท่านผู้ใหญ่ใจดี ท่านก็ได้ส่งอาหารเปียกนะคะ มาให้กับเด็กๆได้กินอิ่มกันนะคะ เมื่อก่อนนี่แม่วาก็เลี้ยงแบบ แบบภาษาบ้านๆก็คือตามมีตามเกิดนะคะ ไม่ค่อยได้สัมผัสกับอาหารเปียกเท่าไหร่นะคะ เด็กๆมีมาช่วงหลังนี้นะคะ เด็กๆก็ได้รับความเมตตาจาก เอฟ ซี หลายๆท่าน ท่านเมตตานะคะ ก็ส่งอาหารเปียกมาให้กับเด็กๆได้กินสลับกับอาหารเม็ดนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ เด็กๆอีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้ในห้องแก๊งแมวมึนก็กินอิ่มไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาตื่นเต้นอยู่กับแม่ แข่งกันนะคะ อยากจะมานั่งตักแม่ แข่งกันนะคะ จะมารักแม่ อิ่มไปแล้วนะคะ ตอนนี้ดูนะคะ เลียปากแผลบๆๆกันเลยนะคะ เริ่มจะแต่งตัวแล้วค่ะ เด็กๆก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีอยู่กันครบนะคะ ก็พยายามถ่ายให้เห็นนะคะ ว่าเด็กๆก็ได้กินดีอยู่ดีนะคะ สุขภาพก็อ้วนท้วน แม่วาก็พยายามถ่ายให้เห็นนะคะ ทุกๆท่านจะได้เห็นความน่ารักของเด็กๆที่ท่านนะคะ ได้เมตตาส่งอาหารมาให้พวกเขาได้กินอิ่มกันในทุกๆมื้อนะคะ พวกเขาได้มีอาหารกินอิ่มกัน อาหารดีๆนะคะ สุขภาพเด็กๆก็ดี ตอนนี้ก็ดูนะคะ หน้าตาแจ่มใส จะมีขนหลุดร่วงมากนะคะ หยุมกันค่ะ ทะเลาะกันบ้างก็มีนะคะ ขนก็จะหลุดเป็นยอมๆ อารมณ์ดีนะคะ เด็กๆนะคะ ก็อารมณ์ดี เพราะว่าเขาได้กินอิ่มนอนหลับกันนะคะ แม่วาก็ต้องขอกราบนะคะ ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี ท่านแม่พระทุกๆท่านนะคะ ที่ผู้ที่ปิดทองหลังพระมาตลอด ผู้ที่เมตตาเด็กๆนะคะ คอยช่วยเหลือนะคะ อาหารใส่แมวมา ไม่ใช่ที่บ้านแม่วาบ้านเดียวนะคะ ท่านก็ยังเมตตาส่งต่อให้กับน้องๆในหมู่บ้านของแม่วานะคะ น้องสาวที่เขาช่วยแมวจรในหมู่บ้านเหมือนกันนะคะ ท่านก็ยังเมตตาน้องสาวทั้งสองบ้านนะคะ ให้ เด็กๆในบ้านของน้องสาวทั้งสองนะคะ เขาได้มีอาหารกินแล้วก็ทรายแมวใช้ เดี๋ยวแม่วาก็จะพาไปดูน้องสาวทั้งสองคนใน หมู่บ้านแม่วานะคะ ที่เขาก็รักแมวจรเหมือนกัน แล้วก็ช่วยเหลือแมวจรเหมือนกันนะคะ น้องทั้งสองก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรนะคะ ก็มีกินไปวันๆหนึ่ง แต่มีใจที่รักแมวจรเหมือนกันนะคะ
สำหรับอาหารอาหารแมวแล้วก็ทรายแมวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
น้องจ๋านะคะ เดี๋ยวก็ ดูแมวน้องจ๋านะคะ ที่น้องจ๋าเขาอุปการะช่วย น้องแมวไว้เยอะนะคะ ก็ มีทรายแมวแล้วก็อาหารนะคะ ทั้งหมดกี่ตัวจ๋า
ของหนูตอนนี้สิบเอ็ดตัว สิบเอ็ดตัว ให้มอมแมม
น่าเอ็นดูนะคะ
น้องมาคนของ
อืมแฝด แฝดโดนเจ้าของทิ้งนะคะ เจ้าของย้ายบ้านไม่เอาไปด้วยนะคะ เกือบได้เป็นแมวจรในหมู่บ้านนะคะ สามพี่น้อง
สี่เนี่ยหนึ่งสองสี่
สี่เหรอ
สี่สี่พี่น้องหนึ่งสองสามสี่เนี่ยตัวนี้แล้วก็หนวดตรงหมอนข้าง แล้วก็พี่เก้าอี้
นี่คือแมวในบ้านของน้องจ๋านะคะ ไม่รวม แมวจรข้างนอกนะคะ ที่น้องจ๋าเขาออกไปให้อาหาร ทุกวันนะคะ เช้าเย็น นี่ก็คือน้องอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ก็ช่วยแมวจรมาพร้อมๆกับแม่วานะคะ เห็นแมวจรถูกทิ้งในหมู่บ้านหรือข้างนอกก็จะ ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็จะเก็บน้องนะคะ มาช่วยดูแลนะคะ เด็กๆเหล่านี้น้องจ๋าก็ช่วยมากันตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ ตั้งแต่น้องแมวเล็กๆ เดี๋ยวแม่วาก็พาไปดูน้องสาวอีกบ้านหนึ่งนะคะ
หาและทรายแมวค่ะขอบคุณค่ะ ไอ้อ้วนนั่นนะเนี่ยไอ้อ้วนไอ้เฮงอ่ะ แต้ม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 แมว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 จับไอ้เฮงมาสิ มาแมว เป็นเซ็กพรีเซนเตอร์ให้แม่หน่อยเลย
ข่าวหมดอะไรเลย
อืม
หมดแรง
หมดแรงหมดแรง ที่สาม
สอง
สาม
สิบสามตัว
อัน
กงล่างบ้านอีกตัว
อ๋อ
ตัว
อันนี้
สี่ตัว
เอาเลี้ยงหนูสามตัว
เหลือที่ว่าจะ ทำหมันกี่ตัว ยังไม่ได้ทำหมันกี่ตัว
ไม่ยังไม่ได้ทำมั่นตอนนี้เลือกอีกสองตัวเพราะตัวใหญ่อะนะเลือกเลือกอีกสองตัว ตัวเมียนะเฉพาะตัวเมียอืม
นี่มาตัวใหญ่
นี่แหละลูกนะอันนี้เห็นไหมเนี่ย
นี่นะคะ แม่วาก็จะพามาดูบ้านน้องสาว บ้านที่แม่วารับน้องดวงดีไปช่วยเลี้ยงนะคะ ก็คือ บ้านน้องเขาก็ ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะคะ แต่ด้วยที่เขารักแมวจรเหมือนกัน ก็ได้ไปเก็บนะคะ แมว แมวท้องแก่ ที่เขา อยู่ที่ป้ายรถเมล์ก็เพิ่งจะคลอดลูกออกมานะคะ ทั้งหมดตอนนี้แมวเด็กก็มีสิบตัว บ้านน้องสาวนี่นะคะ ที่แม่วาเคยลงโพสต์ขอความช่วยเหลือนะคะทำหมันแมว ตอนนี้ก็ทำไปแล้วสอง ตัวนะคะ ก็เหลือตัวสีขาวเพิ่งจะคลอดลูกออกมานี่นะคะ ก็ยังไม่ได้ทำหมันเลย น้องสาวคนนี้นะคะ ที่คอย พ่วงแม่วานะคะ เวลาแม่วาพาเด็กๆไปหาหมอในเมือง ก็ได้น้องสาวคนนี้นะคะ ช่วย พาเด็กๆในบ้านแม่วานะคะ พ่วงกันไปมอเตอร์ไซค์ไป หาหมอในเมือง พวกเรานะคะ ทั้งสามคนก็สมบุกสมบันนะคะ มาด้วยกันก็คือเราก็ไม่ใช่คนมีเงินนะคะ แต่ว่าเรามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนเหมือนกันก็คือความรักแมวเหมือนกัน ก็ช่วยๆกันไป อาหารที่ท่าน เอฟ ซี ส่งมา เด็กๆในบ้านนะคะ ของแม่วาถ้าเขาพอกินแล้ว เขาพอมีเหลือแม่วาก็จะเจียดมาให้กับน้องๆทั้งสองบ้านนะคะ นี่นะคะ บุญกุศลที่ทุกๆท่านได้เมตตามาส่งอาหารมาให้แม่วา ก็ไม่ได้กินอิ่มท้องเฉพาะเด็กๆในบ้านแม่วานะคะ ก็ได้ส่งต่อให้กับน้องๆทั้งสองบ้าน แมวบ้านน้องสาว แมวจรในหมู่บ้านก็ได้อิ่มท้องกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ยังมีหมา หมานี่นี่หมาที่เขื่อนนะคะ ก็ได้อิ่มท้องเช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอให้บุญกุศลที่ท่าน ได้กระทำมาส่งผลให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ท่านเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ กราบขอบพระคุณพ่อพระแม่พระผู้ปิดทองหลังพระทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ